台湾哦，在台湾的这几天啊，希望各位嘉宾在我们公司的导游群啊哈，这个领导之下哈，然后多在台湾多看哦，我们用眼睛多看一下台湾，然后多听哈导游介绍的，多听一下台湾有关台湾的一些种种事情哈，那能够用嘴巴多吃一点台湾的美食哈。
2009 นะครับเป็นต้นมาที่การท่องเที่ยวไต้หวันเนี่ยได้รุกตลาดคนไทยมาเที่ยวไต้หวันเนี่ยนะครับจนถึง 2009 2010 เนี่ยนะครับก็มีอัตราการเติบโตนะครับ 29% นะจำนวนคนเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปคุยกันบนรถนะครับ
在这边非常谢谢泰国的业者跟媒体对台湾的支持。
ครับแล้วก็มิสเคิร์นะครับก็ได้กล่าวขอบคุณเอเย่นต์ทุกท่านนะครับที่มีส่วนร่วมนะครับในการผลักดันนะครับการท่องเที่ยวตรงนี้นะครับขอบคุณนะครับ谢谢
เดี๋ยวเข้ามูลนิธิฉือจี้
ทางนี้ท่านเป็นคนไต้หวันนะฮะแต่ทำไมเดินทางไปประเทศไทย นะครับเพราะไปช่วยเหลือคนไทย นะฮะขณะเดียวกันก็เป็นผู้ที่ นะฮะ ทำให้เกิดโรงเรียนฉือจี้ที่อำเภอฝาง นะครับ คนไปซื้อที่ไปดำเนินการต่างๆตั้งแต่เริ่มต้น 28 ครั้ง
From Taiwan, Bangkok, Chiang Rai, Chiang Mai, Fang, right, back and forth, totally 28 times, right? So I
สัก10,000 คน นะที่มาดูตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่คิดว่า ทำไมถึงจะมาดูกัน ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ ทีแรกไม่รู้จัก นะแล้วไม่เคยอาจจะเคยได้ยินผ่านๆแล้วก็เคยคิดว่าเอ๊ะถึงที่นี้กายอะไรนะอะไรทำนองนี้นะครับ นะก็ไม่สนใจอะไรแต่ว่าพอดีมาเรามาในฐานะนักวิชาการ ผมมากับ มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ คณะ สาขา หลักสูตรจิตปัญญา แล้วก็เรามาดูงานกัน มาดูแล้วเนี่ยทีแรกก็สงสัยมากๆเลย ว่ามันเป็นจริงไหมมันหลอกกันไหม
ก่อนที่เมื่อวานเราไปดูมาแล้วในอุทยาน
往南下走会经过一个叫丰田，这里是专门在挖玉的。
นะครับแล้วก็ลงไปด้านใต้ลงมานิดนึงของจังหวัดหัวเหลียนเนี่ยก็จะเป็นแหล่งของพวกหยกชนิดต่างๆ
那我花莲这边什么玉最多？这个最多。
ที่หัวเหลียนนะครับมีอัญมณีชนิดหนึ่งเยอะมากที่สุดนะครับคือตัวนี้นะครับเรียกว่า หมาเน่า
อันนี้ก็คือสวนแก้วมังกรนะครับ เป็นแปลงเกษตร เป็น สวนแก้วมังกรที่ไต้หวัน ซึ่งแก้วมังกรที่นี่เนี่ยเขาจะมีเทคนิคในการ ทำให้ ออกลูกได้ตลอดทั้งปี นะครับเราก็จะเห็นว่า มีดอกนะฮะอันนี้ก็คือดอกที่กำลัง ออกใหม่มา แล้วก็อันนี้ลูก นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ดอกที่มัน ออกมาก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ นะครับก็คือเทคนิคพิเศษตรงนี้เนี่ยก็คือการ จำลองพระอาทิตย์ปลอมขึ้นมา ก็คือมันจะมี แดดทั้งกลางวันกลางคืนก็คืออันนี้แหละฮะ ก็คือพอกลางคืนมาเนี่ยเขาจะเปิดไฟทั้งสวนนะครับ แล้วก็ กลางวันก็ใช้แสงของดวงอาทิตย์ดังนั้นแก้วมังกรก็คิดว่ามันจะมีแดดอยู่ตลอดนะครับก็คือเลยทำให้ว่าต้นแก้วมังกรเหล่านี้เนี่ยก็สามารถที่ผลิต ออกลูกออกดอกได้ตลอดทั้งปี แก้วมังกรที่ไต้หวันเนี่ยก็จะมีอยู่ สองเนื้อนะฮะเนื้อมีอยู่สองสีก็คือเนื้อสีขาวกับเนื้อสีแดง ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขากำลังคิดอยู่ว่าจะทำ เนื้อมังกรที่ออกมาเป็นโทนสีเหลืองหรือสีทองนี้ได้ยังไงอยู่ในช่วงของการทดสอบกันอยู่ อันนี้ก็คือหนึ่งในโครงการของ การเกษตรของไต้หวันนะครับเป็นการพัฒนาการเกษตรของไต้หวัน ซึ่งมี หลายๆชาตินะฮะมาดู การเกษตรของไต้หวัน เห็นไหมครับว่าจะมีดอกตูมๆดอกที่ ใกล้จะบาน นี่เลยครับ แล้วก็ มีทั้งแบบมีลูกแล้วด้วย